สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกปลาทูนะคะ มีด้วยกันสองสูตรนะคะ แล้วก็มีเหตุ อันเป็นอุบัติเหตุนะคะ ในความวุ่นวายในการทำครัวในวันนี้นิดนึงนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาด้วยนะคะ ก็คือความวุ่นวายในครัวนะคะ ยังไงก็ไปชมกันด้วยและเป็นกำลังใจกันด้วยจ้า ว่าจะวุ่นวายขนาดไหนกันนะคะ
บ้างพี่ ในเนี้ย ปลาทูน้ำมะเขือเทศ หอมเลยอ่ะหอมขาวหรือหอมแดงอ่ะ พริก
ใส่ทุกอย่างที่มี
รากผักชีเหรอ ใส่ขมิ้นด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วใส่อะไรอีกไหมอ่ะ
แค่นั้นแหละ
แล้วก็แกะเอามาตำเหรอแล้วตอนปรุงรสอะไรอีกไหม
มี
บอกสูตรหน่อยสิจ้า
ไม่บอก
หวงสูตรอีกเราต้องแกะสูตรไป
แกะไป ถ้าบอกเธอก็ไม่มาหาฉันละสิ
เขาหวงสูตร ย้อย แล้วก็แกะเนื้อ
อุ้ยติดคอ อุ้ยหนิง กว่าจะละเอียด
แกะเปลือกด้วยแกะเปลือกมะเขือเทศ
นี่แกะแล้วอันนี้แกะแล้ว
แล้วก็ แล้วก็เอาไปใส่ อ่ะเอาไปใส่เลย แล้วก็ตำ เราใส่ปลาตอนไหนอ่ะ
ตัดจบ ไปพอละ แกะก่อนสิ นี่จะแบบนี้
เอาก้างออกให้หมด
เก็บไว้กินมั่งก็ได้นะ กินเลยจะได้ตกใจ
กินก้างอะเหรอ
อือฮะ
จะดีเหรอ
ดี ถ้าไม่ได้กิน
อันนี้เมนูอะไรตำตำ
แต่มั่ว
ตำปลาทูแบบไหนอะ
ตำปลาทู
เขาเรียกว่าชื่อว่าอะไร
ตำปลาทู ไม่รู้เหมือนกันยังไม่มีชื่อ
มีชื่อไหม
ยัง
บ้านพี่มีชื่อไหม
ยังไม่ได้ทำเพื่อจะทำมันเนี่ยคิดเอง
อันนี้สูตรของบ้านพี่เลยเหรอ
อืมแบบพี่ไม่มี
คิดเอาเองเหรอ
คิดเอง
สูตรเนี้ยนะ
อ๋อ
ในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะคะ เป็นน้ำพริกปลาทูแบบต้มนะคะ ก็จะน้ำขลุกขลิกหน่อยๆนะคะ แล้วอีกสูตรหนึ่งนะคะหนิงก็ทำแบบแห้งนะคะ น้ำพริกปลาทูทอดนะคะ ก็หอมๆกันเลยนะคะ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งทั้งสองสูตรนี้ก็เอามาจากพี่เขานั่นเอง แต่สูตรหนึ่งที่แบบต้มนั้นคือให้พี่เขาทำให้เป็นทำครั้งแรกเลยนะคะ ก็เป็นสูตรที่เขาคิดค้นมานะคะ ไม่รู้ว่า จะเหมือนบ้านไหนนะคะ อาจจะปนๆกันหลายสูตรมารวมกัน แล้วก็สูตรที่เราทำกินกันประจำก็คือแบบทอดนะคะ ก็จะกินกับผักเยอะๆทั้งถาดแบบนี้กันเลยนะคะ ในที่สุดความวุ่นวายในครัวนะคะ ก็ทำให้เรามีมื้ออาหารเย็นมื้อนี้นะคะ ใช้เวลาไปสองชั่วโมงนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย